ต้มยำไก่ ต้มแซ่บไก่ ต้มส้ม เมนูคลายหนาว แซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อ
Wow.
ต้มยำไก่ง่ายๆจ้าพุ่นน่ะ อืมหอม โอ้ย โล่งคอ อืม เปรี้ยวเผ็ด พอดี เอา ต้มยำกระดูกไก่ หอม อากาศเย็นข้างนอก ได้เมนูร้อนๆสดโอ้ เปิดมาละ บ่ได้กินที่ดอกดอกกินข้าวแล้ว อืม ขออภัยที่บ่สุภาพ กินข้าวจั่งซี้ล่ะ สดน้ำคักจัง เนื้อมาให้ลูกให้เขาให้ลูกให้แฟนกินแม่มันกินกระดูก มันก็มีเนื้อติดอยู่ดอก เป็นเนื้อติดกระดูก ถ้าเป็นคือบ่ต้มซี้นมันกินบ่มัก มักหั่นมักเล็ม มีกระดูกติดหลายๆนะแฮ่งแซ่บ ตอนกินได้กินโลด ถ้าบ่มีแข้วกินมันยาก เลยซดแต่น้ำมันน่ะ ลืมหยังลืมหยังลืมใส่เห็ด อืม บ่มีเห็ดใส่ ลืมคิดพ้อ แซ่บคักคุณเจ้าเอ้ย ต้มยำไก่ธรรมดาต้มยำไก่ บ่แม่นไก่บ้านเด้อ เพราะเพิ่งไก่บ้านยังบ่เคยต้มยำจักเทื่อ มีแต่แกง แซ่บๆจ้าขอบคุณที่เบิ่งที่แยงกันเด้อกดติดตามกดแชร์กดไลค์ ขอให้มีความสุขทุกผู้ทุกคนในการกินจ้า